สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนทุกท่านนะครับผมร้านเครื่องเสียงสุทินซาวด์นะครับผมวันนี้มาประจำวันที่ สิบหก นะครับมีนา สองห้าหกสี่ นะครับผม วันนี้มีสินค้าเข้านะครับผม มีมี mix เข้ามา สอง ตัวนะครับผมแล้วก็มี power mix มา หนึ่ง ตัวนะครับ เผื่อพี่ๆเพื่อนหา power mix นะครับผมไว้งาน เคลื่อนที่เร็วนะครับผมใช้ power mix แล้วก็ mix นะครับผมมี power ในตัวนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มตัวแรกก่อนนะครับผมตัวแรกเป็นของ Rock นะครับผม รุ่นจะอยู่ด้านหลังแจ็คนะครับ ขึ้นขึ้นไปบนนิดหนึ่งอ่า เป็นรุ่นนะครับผม อาร์ พี เอ นะครับหนึ่งสองหกนะครับผม ตัวนี้ซื้อใหม่ก็ หมื่นสอง หมื่นสาม นะครับ ตัวนี้ก็สภาพสวยนะครับผมสภาพสวยเหมือนใหม่นะครับ สภาพ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นนะครับมาพร้อม rack นะครับ มี rack นะครับผมมีฝานะครับ rack มีฝาปิดนะครับผม rack เป็น rack เดิมๆมาจากโรงงานนะครับ ตัวนี้เป็น rack เดิมๆมาจากโรงงานนะครับผมเสียงดีนะครับ มีอยู่ แปด ช่อง mono นะครับผมแปดช่องไมค์นะครับ แล้วก็มีสองสเตอร์นะครับผมมีอีกสองสเตอร์นะครับ ตัวนี้ก็มี มีทั้งเอฟเฟกต์ทั้ง Echo นะครับผม ฝั่งซ้ายจะเป็นตัวสไลด์สีเขียวนะครับผมจะเป็น Echo นะครับ เผื่อไว้ใช้ไมค์นะครับผมใช้ Echo ได้นะครับ ฝั่งขวาจะเป็นเอฟเฟกต์นะครับผม Reverb นะครับเป็น เอาไว้สำหรับร้องเพลงนะครับผม ก็เปิดผสมกันได้นะครับ Reverb กับ Echo นะครับผมสามารถใช้ผสมกันได้นะครับ ตัวนี้ก็จะมี อี คิว นะครับผม อี คิว สองชั้นนะครับ มี อี คิว ให้นะครับผม มีช่องไอ้ Send Return นะครับผมไว้พ่วงเอฟเฟกต์นอกได้นะครับ ตัวนี้ก็สภาพสวยนะครับผมสภาพสวยมากนะครับ ยังใหม่นะครับผมสียังใหม่อยู่นะครับ เดี๋ยวจะมา test เสียงให้นะครับผมช่องที่หนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็สัญญาณแรงดีนะครับผม เสียบคอมไม่เสียบช่องไลน์นะครับช่องไลน์คือช่อง jack phone นะครับผม รูที่ผมเสียบอยู่นะครับรูกลางนะครับผม ก็คือช่องไลน์นะครับเป็นช่องไลน์นะครับผม สัญญาณจะ drop ลง ยี่สิบ ดี บี นะครับสำหรับ คอมพิวเตอร์นะครับผมคอมพิวเตอร์สัญญาณ จะแรงนะครับตัวช่องไลน์จะไว้เสียบสัญญาณแรงนะครับผม ช่องไมค์จะไว้เสียบสัญญาณที่เบานะครับ ก็คือจะทำสัญญาณแรงไว้นะครับผม เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะ test ให้นะครับช่องที่หนึ่งนะครับผม ช่องที่หนึ่งนะครับ ช่องที่สองนะครับผม ตัวนี้แรงนะครับแรงนะไอ เพิ่มเปิดเปิด power นิดเดียวนะครับให้ดู power นะครับผม เร่ง power นิดเดียวนะครับ power ที่ใช้ test ตัว mix นะครับผม เร่งแค่ขีดสองขีดนะครับ สัญญาณออกดีมากนะครับผมเสียงหนาดีนะครับเป็นของไทยนะครับผมตัวนี้เป็นของไทยนะครับ ผลิตไทยแลนด์นะครับผมผลิตไทยแลนด์นะครับ อะไรอะไรดีอะไรทนนะครับผมหาอะไรง่ายนะครับ เป็นของบ้านเรานะครับผมซื้อใหม่ก็หมื่นสองหมื่นสามนะครับตัวนี้ราคา ห้าพัน บาทรวมส่งนะครับผม ห้าพัน บาทรวมส่งนะครับ รวมค่าจัดส่งเรียบร้อยนะครับผมเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่มสองร้อยบาทนะครับตัว mix ร็อกนะครับผม เดี๋ยวจะ test เสียงให้นะครับ ไปช่องที่สามนะครับผม ไว้ดนตรีก็ได้นะครับดนตรีหรือว่างานเครื่องไฟก็ได้นะครับผม มี Echo ในตัวนะครับ แล้วก็มีเอฟเฟกต์ในตัวนะครับไว้ร้องเพลงได้นะครับผม ช่องที่สี่นะครับ อันนี้ test ช่องไลน์นะครับผมถ้าช่อง เอ็กซ์ แอล อาร์ ก็จะสัญญาณแรงกว่านี้นะครับ ช่องที่ห้านะครับผม ต่อไปช่องที่แปดนะครับผม ต่อไปช่องที่เจ็ดที่แปดนะครับ ช่องที่แปดนะครับผม ต่อไปช่องสเตอร์นะครับผมแจ็คแน่นมากนะครับผมเหมือนของใหม่นะครับ เหมือนของไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับผม ต่อไปสเตอร์เก้าสิบนะครับ ต่อไปช่องสิบเอ็ด สิบสองสเตอร์เขาจะทำสัญญาณเบาไว้นะครับผมไว้ สำหรับคอมโดยเฉพาะนะครับ ถ้าสัญญาณทำสัญญาณแรงก็เสียงจะแตกนะครับผม เพราะว่าสัญญาณคอมจะแรงนะครับ ต่อไปสิบเอ็ด สิบสองนะครับผม ตัวนี้เบสกลางแหลมมาดีนะครับ กลางนะครับผม แหลมนะครับ เบสนะครับผม ตัวนี้ ตัวนี้ขนาดต่อผ่านตู้ลำโพงนะครับผมเสียงยังใช้ได้นะครับเสียงใช้ได้ราคาไม่แพงนะครับผม ของใหม่ก็หมื่นกว่าบาทนะครับหมื่นกว่าบาทนะครับผม ตัวนี้มือสองนะครับเป็นราคามือสองนะครับผมแต่ว่าสภาพสวยนะครับ สภาพเหมือนใหม่นะครับผม โอ้เดี๋ยวลืมลืมเดี๋ยว test effect ให้นะครับ Echo ก่อนนะครับผมเดี๋ยว test Echo ก่อนนะครับ ต่อไปต่อไปเป็นเอฟเฟกต์นะครับผม ก็มีทั้ง Echo ทั้ง Effect นะครับหรือว่าใช้ผสมกันได้นะครับ เปิดผสมกันได้นะครับผม ตัวนี้ก็เป็นของบ้านเรานะครับ มีมาพร้อม rack นะครับผมพร้อม rack นะครับ ตัวนี้ก็ถ้าใช้กับเครื่องไฟก็เหมาะนะครับผมเพราะว่าเครื่องไฟจะชอบสัญญาณแรงๆนะครับผม ตัวนี้ก็เหมาะเลยนะครับผมหรือว่าใช้งานดนตรีก็ได้นะครับ มีเอฟเฟกต์นะครับผมมีเอฟเฟกต์ในตัวนะครับ มาพร้อม rack นะครับผม rack มีฝาปิดพร้อมนะครับ ชิ้นต่อไปเป็น power mix นะครับผม power mix ของ Boris นะครับ ตัวนี้ก็สภาพใหม่เหมือนกันนะครับผม สภาพสวยนะครับ อาจจะมีปุ่มหายไปปุ่มหนึ่งนะครับผม เวลากดต้องเอาไม้แย่เอานะครับ หรืออะไรแย่เอานะครับผม ปุ่มหายนะครับ เดี๋ยวจะ test ตัว power mix ให้นะครับผม power mix มีอยู่ แปด ช่อง mono นะครับ แปด ช่อง mono มีเอฟเฟกต์นะครับผม เอฟเฟกต์เป็น Echo นะครับผม เป็นกึ่ง Echo นะครับ ตัวนี้ก็สามารถเล่น ยู เอส บี ได้นะครับผม มี ยู เอส บี นะครับ มี power ในตัวนะครับผม power ก็ สี่ร้อย วัตต์นะครับผม ข้างละ สองร้อย นะครับ กับ สิบห้า ได้ข้างละดอกนะครับผม เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวขอ เดี๋ยวขอย้ายสายแป๊บนึงนะครับผม ตัว Power Mix ราคา สามพันเจ็ดร้อย บาทนะครับผม สามพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ สามารถพ่วงต่อ Power นอกได้นะครับผม แล้วก็ใช้ Power ในตัวได้นะครับ Power ในตัวก็ค่าละ สองร้อย วัตต์นะครับผมครับ สิบห้า ค่าละดอกได้นะครับ สิบห้า สิบสอง นิ้วค่าละดอกได้นะครับผม มีคิวสองชั้นนะครับ แล้วก็มีเป็นดิจิตอลนะครับผม ดิจิตอล Echo นะครับ เป็นเป็นเอฟเฟกต์กึ่ง Echo นะครับผม เดี๋ยวจะ test เสียงให้นะครับผม ช่องที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับผมเดี๋ยวขอเปิดไมค์แป๊บนึงนะครับ ช่องที่หนึ่งนะครับผม เสียงก็ใช้ได้นะครับพอได้นะครับราคาไม่แพงนะครับผม สามพันเจ็ดร้อย บาทรวมส่งนะครับสภาพใหม่นะครับผม แต่ว่ามีปุ่มหายไปปุ่มหนึ่งนะครับช่องที่สองนะครับผม ต่อไปช่องที่สามที่สี่นะครับ เดี๋ยวจะไล่ทีละสองช่องนะครับผม สาม สี่นะครับ ต่อไปช่องที่ห้าที่หกนะครับ ช่องที่เจ็ดที่แปดนะครับผม ที่เจ็ดที่แปดนะครับ ตัวเอฟเฟกต์จะเป็นกึ่งๆ Echo นะครับก็ลอง ปรับแต่งได้นะครับเสียงปรับแต่งได้นะครับ ราคาไม่แพงนะครับผมไปงานงานพิธีนะครับผมหรือว่างานเคลื่อนที่เร็วนะครับร้องคาราโอเกะเล็กๆสบายนะครับผม สิบห้าค่าละดอกได้นะครับผมสบายนะครับมีอยู่แปดช่องไมค์นะครับผมแปดช่องไมค์มี อี คิว ในตัวนะครับ เอฟเฟกต์ก็จะเป็นกึ่งๆ Echo นะครับผม ก็จะมีมีหลายช่องนะครับ เดี๋ยวจะลองเป็น reverb ดูนะครับผม หางก็จะเริ่มยาวไปเรื่อยนะครับผม มีอยู่สิบหกช่องนะครับผมสิบหกช่อง สิบหกโปรแกรมนะครับ ก็เลขยิ่งสูงก็ยิ่งหางยาวนะครับผมหางยิ่งสะท้อนดีนะครับแล้วแต่ชอบนะครับผมแล้วแต่ชอบตัวเอฟเฟกต์นะครับผม ราคาไม่แพงนะครับผมมี power ในตัวนะครับเดี๋ยวจะให้ดูด้านบนนะครับผม เดี๋ยวให้ดูด้านบนของ power mix นะครับ ฝั่งนี้ด้านบนนะครับผมก็มี ต่อลำโพงได้สี่ดอกนะครับผม ก็ให้ต่อข้างละดอกพอนะครับต่อข้างละดอกพอนะครับผมเพราะว่าวัตต์ วัตต์อาจจะน้อยนะครับผม ก็คือทำรองรับไว้นะครับ ตัวนี้ใช้เป็น jack phone นะครับผมใช้เป็น jack phone ลำโพงเป็น jack phone นะครับ ก็มีลำโพงมีพัดลมนะครับผมมีพัดลมนะครับระบายความร้อนตัวขยายนะครับผม มีสวิตช์ไฟ phantom นะครับ เผื่อใช้ไมค์คอนเดนเซอร์นะครับผมแล้วก็เปิดนะครับ ถ้าเราใช้ช่อง เอ็กซ์ แอล อาร์ ไมค์ปกติเราไม่ต้องเปิดนะครับผม ไว้สำหรับไฟไมค์คอนเดนเซอร์นะครับ ด้านข้างนะครับผม ดีไซน์สวยนะครับสภาพใหม่นะครับ ฝั่งนี้ด้านใต้นะครับผม สภาพไม่มีสนิมนะครับไม่มีสนิมนะครับผม สามพันเจ็ดร้อย บาทรวมส่งนะครับเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่มสองร้อยบาทนะครับผม มี power ในตัวนะครับหรือว่าจะต่อเป็น power นอกก็ได้นะครับผม ชิ้นต่อไปเป็นคอร์ส อี คิว นะครับผมเดี๋ยวยกขึ้นแป๊บหนึ่งนะครับ มาตัวแรกก่อนนะครับผมตัวแรกเป็น คอม gate นะครับผม gate ของ ดอทนะครับผม ดอทของ ยู เอส เอ นะครับตัวนี้เป็น สี่ channel นะครับผม ก็ไว้ คุมเครื่องดนตรีได้นะครับ gate นะครับผม สภาพสวยนะครับสภาพใหม่นะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับผม test เรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านหลังนะครับผม เป็นสี่ช่องนะครับผมสี่ช่องสี่ channel นะครับ ใช้ไฟสองร้อยยี่สิบได้เลยนะครับผม ใช้ไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์ได้เลยนะครับดอทจะเป็น ดอทจะเป็นของ ยู เอส เอ นะครับผมเป็นแบรนด์ของ ยู เอส เอ นะครับ สภาพสวยนะครับผม สภาพใหม่มากนะครับ ราคา สองพันแปดร้อย บาทนะครับผม สองพันแปดร้อย บาทรวมส่งนะครับ ของ อเมริกานะครับผม สองพันแปดร้อย บาทรวมส่งนะครับผม เก็บเงินปลายทางฝั่งนี้จะบวกเพิ่มชิ้นละร้อยนะครับ ชิ้นต่อไปชิ้นต่อไปเป็น อี คิว นะครับผมของ Exter นะครับ Exter ตัวนี้เป็นเป็นงานไทยนะครับผมงานไทยนะครับอะไรข้างในอะไรเต็มนะครับผม ไม่ใช่งานจีนนะครับเป็นงานไทยนะครับ ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับผมราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทรวมส่งนะครับ เป็นสไลด์ชั้นนะครับผมสไลด์สั้นสองชั้นนะครับผมสามสิบเอ็ด band นะครับ สภาพก็ใช้ได้อยู่นะครับผม อาจจะมีรอยนิดหน่อยนะครับ ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อย รวมส่งนะครับผม ข้างหลังจะเป็น เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับแล้วก็ใช้เป็น jack phone นะครับผม ฝั่งนี้เก็บปลายทางจะบวกเพิ่มชิ้นละร้อยนะครับ โทรมาแจ้งชื่อที่อยู่ได้เลยนะครับผมสำหรับเก็บปลายปลายทางนะครับผม ชิ้นสุดท้ายวันนี้จะเป็น cross นะครับผม cross ของ Eurotech นะครับ เป็นสามทางนะครับผมสามทางตัวนี้ก็ เกรดดีเหมือนกันนะครับผมเกรดดีสภาพสวยนะครับ ตัว Eurotech ก็พอได้นะครับผมเกรดพอได้นะครับ อะไรสวยนะครับผมอะไรอะไรพอได้อยู่นะครับ ราคาไม่แพงนะครับผม หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับผม หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับรวมส่งนะครับผมราคารวมส่งนะครับ สามารถกดเล่นไปสองทางได้นะครับผมสองทางสามทางได้นะครับ ข้างหลังจะเป็น เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับผม ใจเป็นแจ็ค เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับ สภาพก็ไม่มีสนิมนะครับผมสภาพไม่มีสนิมนะครับ ตัวนี้ก็ใช้ test สองวันแล้วนะครับผมผ่านนะครับ ใช้งานได้นะครับผม พันเจ็ดเอ้ยไม่ใช่พันเจ็ดพันหกนะครับผมพันหกรวมส่งนะครับ เก็บเงินปลายทางบวกเพิ่มหนึ่งร้อยบาทนะครับผมเป็นพันเจ็ดนะครับ ตัว Eurotech นะครับเป็นรุ่น ซี อี นะครับผม ซี อี สองสามสี่ เอ็กซ์ แอล นะครับผมรุ่น เอ็กซ์ แอล จะเป็นรุ่นหน้าดำนะครับ ถ้า เอ็กซ์ เอส เป็นหน้าขาวนะครับผม ราคา หนึ่งพันหกร้อย รวมส่งนะครับผมเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่มชิ้นละร้อยนะครับ วันนี้ก็มีเพิ่มเข้ามาก็ประมาณ สี่ห้ารายการนะครับผมสนใจชิ้นไหนก็โทรมาสอบถามนะครับ มี Wharfedale ตัวหนึ่งนะครับผมแต่ว่าตัวนี้ก็ ตัวนี้เอาไว้ใช้ก่อนนะครับผมราคา เจ็ดพันห้าร้อย นะครับ ตัวนี้เอาไว้ใช้บันทึกเสียงอยู่นะครับผมไว้ใช้ก่อนนะครับ พอดีเหลือตัวสุดท้ายนะครับผม ซื้อมา เจ็ดพันห้าร้อย นะครับ Wharfedale เป็นของ อังกฤษนะครับผมแต่ว่าผลิต China นะครับ แต่เสียงก็ใช้ได้อยู่นะครับผมเสียงใช้ได้มีเอฟเฟกต์ในตัวนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปไปก่อนนะครับผม สนใจชิ้นไหนก็โทรมาสอบถามนะครับผมเบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ เก้า สี่ เก้า สอง หนึ่ง นะครับผม เก็บเงินปลายทางโทรมาทิ้งที่อยู่ได้เลยนะครับโทรมาทิ้งที่อยู่ได้เลยนะครับแล้วก็รอ รับสินค้านะครับผมก็จ่ายตังค์รับรับสินค้าแล้วก็ค่อยจ่ายตังค์นะครับผม ก็จะมีบวกเพิ่มนิดหน่อยนะครับ คลิปวันนี้ก็ประจำวันที่ สิบหก นะครับผม สิบหก มีนาคม สองห้าหกสี่ นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ